หนึงนาทีกับกอทอช่วงวันหยุดยาวเข้าพรรษานี้ควรตรวจสภาพรถให้พร้อมใช้งานอย่างปลอดภัยรถที่มีศูนย์ล้อไม่ปกติมักพบปัญหาขณะขับขี่และขณะเยียเบร่จะเกิดอาการปัดไปข้างใดข้างหนึ่งรัศมีวงเลี้ยวทั้งสองด้านไม่เท่ากันขณะรถวิ่งรอยล้อหลังไม่วิ่งทับรอยล้อหน้าขณะเข้าโค้งจะเสียการทรงตัวมากกว่าปกติและขณะขับขี่ทางตรงเกิดอาการเบนไปด้านใดด้านหนึ่งจนต้องฝืนพวงมาลัยตลอด หากพบอาการดังกล่าวแม้เพียงข้อเดียวควรนำรถเข้าตรวจสภาพศูนย์ล้อทันทีศูนย์ล้อที่ไม่ได้มาตรฐานนั้นมีส่วนลดอายุการใช้งานของยางรถยนต์และเป็นสาเหตุสำคัญของอุบัติเหตุบนท้องถนนซึ่งมักถูกมองข้ามเนื่องจากว่าผู้ขับขี่เองไม่สามารถตรวจสอบได้ด้วยสายตาต้องผ่านการตรวจจากอุปกรณ์เฉพาะเท่านั้นซึ่งทางที่ปลอดภัยควรจะตรวจทุกหกเดือนหรือภายหลังการซ่อมช่วงล่างทุกครั้งเพื่อยืดอายุการใช้งานของยาง และเป็นการเพิ่มความปลอดภัยแก่ผู้ขับขี่ด้วยครับด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกลองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคม